ตอนที่ 1 บางอย่างที่ยังคาใจ การเปลี่ยนร่างเสร็จสมบูรณ์ เสียงแปลกประหลาดดังมาเข้าหู หลังจากนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ร่างกายเขาเจ็บปวดมากเสียจนแม้กระทั่งจะหายใจก็ลำบาก แต่จู่ๆมันก็ค่อยๆหายไปทีละน้อย ขนตาที่ยาวเป็นแพสั่นไหว เขาค่อยๆลืมตา หลังจากสับสนอยู่ชั่วครู่ ดวงตาสีดำสนิทก็กลับมาแจ่มใสอีกครั้ง นี่เขายังไม่ตายเหรอเนี่ย เขาสูดลมหายใจยาวและลุกขึ้นนั่งอย่างไม่เต็มใจ แล้วกวาดดวงตามองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้น เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเนินดินด้านข้างเต็มไปด้วยกอหญ้าสูงท่วมหัว ด้านหน้าเป็นอ่างเก็บน้ำห่างไกลจากชุมชน สถานที่แห่งนี้เงียบและน่าขนลุก เหมาะจะใช้ในการฆ่าและทิ้งศพ เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมาโผล่ตรงนี้ แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ช่วย ช่วยรักษาตอนบาดเจ็บ ช่วยให้ซ่อนตัว ดูแลเรื่องรับเงินจากผู้จ้างวานก็อยู่ในมือผู้ช่วยแสนฉลาด เขายันตัวลุกขึ้นเพื่อพบว่า ร่างของเขายังนอนอยู่ที่เดิม เขาตายแล้ว เมื่อเห็นความตายอันน่าสลดใจของตัวเอง ความขมขื่นเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมริมฝีปากของเขา ตลอด10 ปี อาชีพนักฆ่าดำเนินไปอย่างราบรื่น ราบรื่นเกินไปจนลืมไปว่าองค์กรที่ทำงานให้นั้นไร้ความปราณีและคิดถึงผลประโยชน์เป็นอันดับแรก เขามองร่างตัวเองที่นอนแน่นิ่งแล้วถอนหายใจ มีแต่บาดแผลและรอยเลือดจากการต่อสู้ หากได้รับการช่วยเหลือ เขาคงจะรอดเหมือนที่เคย นักฆ่าที่ถูกเปิดเผยตัวตน แม้จะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บไว้ จึงถูกปล่อยให้ตายเหมือนศพไร้ญาติ เขาเริ่มมองหาวี่แววของคนในองค์กรที่น่าจะส่งคนมาดูให้แน่ใจว่าเขาตายแล้วจริงๆ ช่วยด้วย เสียงแผ่วเบาดังขึ้นในความมืด นั่นใคร ออกมาเดี๋ยวนี้ จู่ๆเขาก็รู้สึกเสียศักดิ์ศรีในฐานะที่เป็นนักฆ่าอันดับต้นๆ ไม่เคยมีใครปรากฏตัวในระยะ100 เมตรโดยที่เขาไม่ทันสังเกตมาก่อน เขากดหน้าลงกับฝ่ามือแล้วถูซ้ำๆ เขาไม่ควรตกต่ำถึงขนาดนี้ ช่วยผมด้วย มีคุณคนเดียวที่ช่วยผมได้ เสียงอ้อนวอนนั้นแผ่วเบากว่าเดิม ราวกับกำลังจะหมดแรง หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงร้องไห้ เขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่พบอะไร เขาจึงตัดสินใจพูดออกมาลอยๆ จะให้ช่วยก็โผล่มาให้เห็นก่อนสิ พอเป็นผีก็เห็นผีด้วยกันเลยสินะ ผมรู้ว่าตัวเองตายแล้ว แต่ผมเกลียดคนที่ทำร้าย เกลียดที่ไม่รู้จักสู้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เกลียดที่ต้องทิ้งให้ยายต้องอยู่คนเดียว ถ้าคุณทำได้ ได้โปรดช่วยผมด้วย เขาเพ่งสายตาไปยังทิศทางที่ปรากฏเสียง แล้วก็ตระหนักว่าที่ไม่สามารถสังเกตเห็นในตอนแรก เพราะวิญญาณดวงนั้นจางจนแทบจะโปร่งแสง จะให้ช่วยอะไร วิญญาณชี้ไปทางกอหญ้าใกล้ๆ ซึ่งเมื่อมองเข้าไปก็เห็นร่างหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วจะให้ทำอะไร เขามองร่างที่คว่ำอยู่สลับกับมองไปยังดวงวิญญาณที่เริ่มเลือนรางยิ่งขึ้น ลองดู ลองอะไรวะ แค่ยื่นมือไปแตะร่างที่คว่ำอยู่ก็เกิดแรงมหาศาลดูดวิญญาณเขาเข้าไป ขอบคุณ เสียงแผ่วเบาดังมาจากเบื้องหลัง แต่เขากลับตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถตอบสนองได้ เพราะในทันทีที่ถูกดูดเข้าไปในร่าง หัวของเขาก็ปวดจนแทบบ้า ข้อมูลจำนวนมหาศาลพุ่งเข้ามาในสมองราวกับมีคีมเหล็กหนีบอยู่ที่หัว ทำให้เขาผู้ซึ่งแข็งแกร่งมาตลอดหลุดร้องครางออกมา หลังจากนั้นไม่กี่นาทีความเจ็บปวดก็หายไป มีเพียงความทรงจำของร่างนี้เข้ามาฝังอยู่ในสมอง ชื่อพรหม เพศชาย อายุ 18 ปี ที่อยู่ชุมชนแออัด สถานะยากจน สมาชิกในครอบครัว ยาย โดยไม่คาดคิดเขาได้รับโอกาสในการมีชีวิตอยู่ ชีวิตใหม่ที่มาพร้อมกับร่างใหม่ เขาลุกขึ้นและเดินห่างจากร่างเดิมที่ต้องตายเยี่ยงศพนิรนาม ดึกมากแล้ว แต่ตลาดโต้รุ่งก็ยังคงคึกคัก แผงขายอาหารตั้งเรียงราย ดูจากจำนวนคนที่เดินไปมา การค้าขายคงเป็นไปได้ด้วยดี แต่พื้นถนนนี่สิ พื้นถนนเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล ถุงพลาสติก พืชผักและขยะ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ผู้คนหนีหาย เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะวงเวียนอยู่ในอากาศ พรหมยกเท้าขึ้นแล้วเดินไปในทิศทางที่ผุดขึ้นในหัว จากตลาดเลี้ยวเข้าตรอกเล็กๆตรงไปอีกไม่ไกลก็ถึงบ้าน พรหม เสียงเรียกมาจากห้องแถวชั้นเดียวสภาพทรุดโทรม หญิงชราผมขาวโพลนรูปร่างผอมค่อยๆเดินมาเกาะประตูที่เปิดค้างไว้ สีเทาและสีขาวปกคลุมดวงตาที่จมลึกของเธอ ร่างผอมโอนเอ็นไปมา ดูราวกับว่าพร้อมจะล้มลงในวินาทีถัดไป ยาย เขาเรียกออกไปโดยอัตโนมัติ ความทรงจำของเจ้าของเดิมผนวกเข้ากับเขาอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่โพล่งออกไปแล้วเขาก็รู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เข้าร่วมองค์กรตอนอายุ 17 เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับการฝึกฝนการต่อสู้ เรียนรู้เรื่องยาพิษและอาวุธ จากนั้นก็ถูกทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะได้รับมอบหมายภารกิจ 12 ปีแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ เขามีทั้งความมั่งคั่งและชื่อเสียงในวงการนักฆ่า แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า หญิงชราตรงหน้าทำให้หัวใจที่ว่างเปล่ามีบางสิ่งผุดขึ้นมา ทำไมกลับดึกจังลูก ไหนบอกว่าวันนี้เลิกเร็วไง แม้จะมองไม่เห็นดวงตาแต่ก็เห็นความห่วงใยจากใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น ยายยิ้มกว้างเหมือนเด็กๆแล้วยื่นมือข้างหนึ่งออกมาข้างหน้า พรหมยื่นมือออกไปจับมือข้างนั้นแล้วประคองเธอไปนั่งบนแคร่ เขาอาศัยอยู่กับเธอในบ้านซอมซ่อแห่งนี้มา 18 ปี นี่คือทั้งหมดที่เขามี มีคนลาผมเลยต้องทำโอทีขอโทษที่กลับมาช้านะครับยาย พวกเขาทั้งคู่ไม่มีมือถือจึงเป็นเรื่องยากที่จะติดต่อกันและต่อให้มีเงินพอที่จะซื้อเขาก็คงเลือกที่จะเอามันไปซื้อข้าวมากกว่า เขารู้ถึงกระทั่งความคิดและทัศนคติของเจ้าของร่าง ยายก็หลงเป็นห่วงนึกว่าเกิดอะไรไม่ดีหญิงชราถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอพยายามเพ่งดวงตาที่รางเลือนมองนาฬิกาซ้ำและซ้ำเล่าแต่หลานชายก็ยังไม่ปรากฏตัว เกิดอะไรไม่ดีอย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งเดียวที่เขานึกไม่ออกก็คือพรหมตายได้ยังไง มีเพียงเสียงหัวเราะน่าขยะแขยงกับเสียงฝีเท้าที่ไล่ตามติดอยู่ในความทรงจำสุดท้าย อ้อยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาจำได้ พิธาชื่อของเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันแวบเข้ามาในความคิด แม้จะค่อนข้างมั่นใจว่าการตายของพรหมไม่เกี่ยวอะไรกับคนชื่อพิธาแต่ก็ยังคาใจอยู่ดี พิธาเป็นใคร ยายกินข้าวหรือยัง เธอยิ้มบางแล้วแต่บนหลังมือเขาก็กินไข่ต้มกับโจ๊กที่หลานวางไว้ให้ไง ไข่ต้มแก้บนที่มีคนเอามาแจกให้ช่วยประทังความหิวยายหลานได้หลายมื้อ หลังจากพาหญิงชราเข้านอนแล้วเขาก็เดินออกมาจากห้องแค่กวาดสายตาครั้งเดียวก็เห็นพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดแล้ว1ห้องน้ำ1ห้องนอนพื้นปูนถูกปูทับด้วยเสื่อน้ำมันโต๊ะตู้ที่ผ่านการซ่อมมาไม่รู้กี่ครั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีแค่พัดลมเก่าๆกับทีวีเครื่องเล็ก ประตูหรือกลอนที่แน่นหนาไม่ใช่เรื่องจำเป็นของบ้านนี้พวกเขาไม่มีอะไรให้ขโมย สภาพแวดล้อมแย่จนน่าใจหายแม้ที่ที่เขาเคยอยู่อาจจะไม่แย่เท่านี้แต่เขาก็เก่งในเรื่องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อยู่แล้ว หลังจากอาบน้ำชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วเขาก็กลับมานอนลงข้างๆหญิงชรา ยายที่เหนื่อยล้ามาทั้งชีวิตแต่ก็พยายามอย่างที่สุดเพื่อจะเลี้ยงดูหลาน พรหมหลับตา น่าแปลกที่เสียงลมหายใจของเธอช่วยกล่อมให้เขาหลับสบาย วันรุ่งขึ้น พิธาตื่นมาพร้อมกับอารมณ์ที่แจ่มใสเขารีบอาบน้ำแต่งตัวเตรียมออกไปข้างนอก ชั้นล่างของตึกแถวเป็นร้านทองเพื่อเลี่ยงพ่อแม่ที่กำลังเตรียมเปิดร้านเขาจึงเลือกออกทางประตูหลัง เป็นเวลาเดียวกันกับที่พรหมเดินออกมาจากบ้านพอดีดวงตาของเขาแทบจะถลนออกมา มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พรหมที่กำลังบิดขี้เกียจเลิกคิ้วแล้วถามกลับอ้าวไม่ให้กลับบ้านแล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหน มีบางอย่างแปลกไป เสียงของพรหมยังคงเหมือนเดิมแต่น้ำเสียงกับท่าทางกลับแตกต่างไปจากเดิมมาก เสียงที่เคยแผ่วเบาเพราะขี้ขลาดและอ่อนโยนกลายเป็นหนักแน่นและทรงพลัง หน้าตาก็เหมือนเดิมเขาเลยไม่รู้ว่าตรงไหนที่แปลกไป ท้ายที่สุดพิธาก็โพล่งออกมามึงไม่ควรจะกลับมานี่ ทำไมถึงไม่ควรกลับมาล่ะพรหมถามยิ้มยิ้ม ก็มึงไป ไปไหนเหรอ น่าเสียดายที่พิธาไม่ยอมพูดต่อ เมื่อคืนกว่าจะกลับมาก็ดึกแล้วจะให้ไปไหนเหรอพรหมพูดแล้วยิ้มหวานให้ รอยยิ้มที่ทำให้พิธาขุ่นเคืองพวกเขาเกิดปีเดียวกันแถมยังเป็นญาติห่างๆแต่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ครอบครัวเขาไม่เคยขัดสน ส่วนพรหมก็อดอดอยากอยากมาตลอดชีวิต เสื้อผ้าที่พรหมใส่ตอนเด็กล้วนแล้วแต่เป็นของตกทอดจากพิธาตั้งแต่เล็กจนโตพรหมก็เป็นเบี้ยล่างคอยรับใช้มาตลอด พวกเขามีส่วนสูงใกล้เคียงกันแต่ความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ทำให้พิธาท้วมและแข็งแรง เสื้อผ้าของเขาใหม่และสะอาดเสมอแก้มอบอิ่มน่ารักทำให้ครอบครัวเอ็นดูมาตั้งแต่เล็ก ส่วนพรหมนั้นผอมจนแก้มตอบเสียงก็เบาข้อมือก็เล็กเหมือนผู้หญิง ขาดไปเสียทุกอย่างแต่กลับได้ในสิ่งที่พิธาต้องการ ปมด้อยของพิธาคือเรื่องสิวแม้จะใช้ทั้งครีมราคาแพงซื้อคอร์สรักษาสิวแต่สิวก็ยังไม่หมดไปสักที พอเม็ดหนึ่งหายอีกเม็ดหนึ่งก็ขึ้นใหม่แม่พยายามปลอบใจว่าวัยรุ่นทุกคนก็เป็นแบบนี้ เพราะไม่เป็นเงินจะซื้อข้าวยังแทบไม่มีเครื่องสำอางดีๆจึงไม่มีทางได้สัมผัส แต่ไอ้พรหมเช็ดตีนนี่กลับไม่มีสิวสักเม็ดผิวก็ขาวเนียน ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดพิธาจี้ปากแล้วหยิบกระเป๋าเงินออกมาแบงค์500ถูกยื่นตรงไปข้างหน้า ช่างแม่งเหอะนี่ตังไปซื้อโจ๊กกับหมูปิ้งหน้าตลาดมาให้กูด้วยโจ๊กพิเศษใส่ไข่นะให้ทิปมึง20ที่เหลือเอามาคืนกูด้วย ถ้าเป็นพรหมคนก่อนจะเชื่อฟังอย่างแน่นอน เขายื่นมือไปรับแบงค์500มา แล้วเดินจากมาโดยไม่ได้พูดอะไร แทบจะเป็นกิจวัตรที่ถูกใช้ให้ทำอะไรให้สักอย่างก่อนจะโยนเศษเงินให้เล็กน้อย20 บาทซื้อได้ทั้งไข่ทั้งมาม่าถ้าใส่ผักเพิ่มก็ได้มื้อเช้าให้เขากับยายหนึ่งมื้อ พรหมไม่เคยได้เงินค่าจ้างจากงานพาร์ทไทม์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยใครๆก็รู้ว่าเขาขี้ขลาดและถูกเอาเปรียบได้ง่าย มิน่าล่ะถึงได้บอกว่าเกลียดตัวเอง พรหมคนใหม่มองแบงค์500ในมือแล้วเดินออกจากตรอกตรงไปที่ตลาดพร้อมกับอมยิ้ม กำลังกลุ้มใจอยู่เชียวว่าจะเอาเงินจากไหน จู่ๆก็มีคนเตะหมูเข้าปากหมา รีบกลับมานะ กูต้องมีนัดกับจินตอน10 โมงเสียงพิธาตะโกนไล่หลังมา ก็เรื่องของมึงดิพรหมเหยียดยิ้มพลางคิดถึงมื้อเช้า มาม่าใส่ไข่เหรอ ไม่มีทาง วันนี้ยายต้องได้กินโจ๊กพิเศษใส่ไข่ จบตอนนี้